YimYamFamily
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ แม่ปุ๋ยกับหนูยิ้มแย้มจะมาโชว์นะคะ ว่ากรงน้องหมาของบ้านเราอ่ะ มีอะไรบ้างนะคะ กำลังหลับนี่ไง วันนี้ขอมาชมกรงของซีซี่เลมอนหน่อยนะ เดี๋ยวเราจะมาชมข้างในกันก่อนนะคะ ว่าเป็นอะไรมีอะไรบ้าง กรงนี้นะคะ แม่ปุ๋ยซื้อในอินเทอร์เน็ตนะคะ ราคา 1,000 ประมาณ 1,990 นะคะ เป็นไซส์ XL กรงนี้มันจะปิดแบบแต่อัตโนมัติใช่ไหมคะ เวลาเราเปิดใช้มือดึง
ดันอันนี้ขึ้น
ยกออกอย่างนี้ พอเข้าไปปุ๊บ นี่เลยสิ่งแรกที่เจอคือถาดฉี่ถาดอึ เสร็จแล้วพอเข้ามาปุ๊บ นี่ก็จะเจอกับที่นอน
ซีซี่เลมอน
2 อันของซีซี่เลมอนนะคะ
ดู
เป็นหมอน
กัดจะขาดอยู่แล้ว อันนี้หมอน
ที่นอนก็จะแม่ปุ๋ยก็จะซื้อแบบเป็นโค้งๆกลมๆแบบนี้
ซีซี่เลมอนชอบแทะหมอน
เพื่อที่ ซีซี่กับเลมอนน่ะ จะได้เอาหัวน่ะมาพาดนอนข้างบนแบบนี้นะคะ
ไม่อยากมาเหยียบ ส่วนซีซี่เลมอนชอบแทะหมอน
ในกรง ก็จะมี
ของ
ของเล่นนะ ของเล่นมีอะไรบ้าง อันนี้เป็นเชือกเอาไว้กัด
อันนี้เป็นลูกบอลที่จะไปอัตโนมัติ
แล้วก็ปล่อยลงไปเลยเหรอคะ
ดูนะคะแม่ปุ๋ย
แล้วก็ปล่อยลงไปเลยเหรอ โอ้ มันกลิ้งเองเลยเจ๋งมาก
แต่ถ้าเรากลิ้งเองนะ นี่ดู ตอนนั้นไฟสีขาว
อ๋อ มีสีค่ะ มันมีไฟ มันมีไฟ
ล่อหมาทำให้ดูเลขด้วยไหมสีขาวสีขาว
โอเค ตรงนี้คือข้าวโพดขัดฟัน
อันนี้ของเล่นใหม่ล่าสุด ไม่ใช่ล่าสุดมากนะ นานแล้วอะ
เป็นของเล่นขัดฟันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแม่ปุ๋ยพามาดูอุปกรณ์ที่ใช้ดูแลซีซี่เลมอนนะคะ ก็จะมีนี่เลยค่ะ สเปรย์ตัวนี้คือสเปรย์ฆ่าเชื้อนะคะ สเปรย์ดับกลิ่น เสร็จแล้วต่อไปก็
สเปรย์ดับกลิ่นไว้สำหรับเวลาหมาฉี่วะ
อันนี้ก็จะเป็น สำลีเอาไว้เช็ดหูเช็ดอะไรต่างๆ มีทิชชู่เอาไว้เช็ดต่างๆนะคะ มีน้ำเกลือเอาไว้เช็ดตาเช็ดหู แล้วก็มี
เล่าอะไรหน่อยได้ไหมอะ
ทิชชู่เปียก แล้วก็มีน้ำยา อันนี้คือยาหยอดตา มียาป้ายตาด้วย เสร็จแล้วคืออันนี้เลย อันนี้คือที่เช็ดตา
ขึ้น
เช็ดหู
ห้ามบอกไม่บอกวันก่อนเมื่อวานเหรอ
และตรงนี้คือ ลูกกลิ้งเอาไว้กลิ้งขนนะคะ โอ้โห ยิ้มแย้มดูสิ กล่องเยินมาก เยินมาก เดี๋ยวแม่ปุ๋ยต้องกลับไปทำความสะอาดก่อน และ
แม่ปุ้ยค่ะรู้ไหมคะ
คะ
วันก่อนหมาดื้อมากป้าบอกพ่อบอมบอกให้ปล่อยแล้วมันวิ่งไปที่โคลนแล้วมันเปื้อนมาก
อ๋อ
ขาซิซี่ ทั้งขาหน้าทั้งขาหลังเลย
เลมอนเนี่ยตรงหน้าอกนะแบบดำปิดปีเลยอะ
ส่วนตรงนี้ของซีซี่แบบโคลนเปื้อนเต็มเลย
รู้ละ นี่ก็คร่าวๆนะคะ กรงของซีซี่เลมอนนะคะ
แม่ปุ้ยสิ
ก็จะประมาณนี้อยู่ในบ้านนะคะ แต่ต่อไปมันจะมีกรงที่อยู่ข้างนอกด้วยนะคะ
แม่ปุ๋ยนี่เหมือนโรบอทไหมคะ
ใครเห็นซีซี่เลมอนอยู่ตรงไหน นี่กรงจะมีอยู่ข้างนอกด้วยนะคะจะเป็นกรงแบบนี้ นี่ อยู่ตรงข้างล่างไงใครเห็นบ้างกรงตรงนี้นะคะแม่ปุ๋ยเอามาไว้ข้างนอกแบบนี้แล้วก็จะมีที่นอนสำหรับแบบนอนกลางวันแต่ซีซี่เลมอนนะไม่นอนเลยไปนอนข้างล่างแทนนะคะเพราะว่าอะไรเอ่ยเพราะว่ามันเย็นเห็นขาไหมเห็นขาไหม จ๊ะเอ๋เอ้าเห็นก้น <laughs> ก็ลงมาเห็นแต่ก้นเลย เป็นกรงที่เอาไว้สำหรับเวลาฝนตกหรืออะไรไม่สามารถออกไปเล่นข้างนอกได้ก็จะอยู่ในกรงในกรงก็จะมีถาดฉี่ถาดอึให้เรียบร้อยแล้วมีของเล่นด้วยนะสีเขียวๆตรงนู้นค่ะ ซีซี่ ซีซี่หลับ ซีซี่หลับไง
มันตกใจเสียงอกอก
อ้าตายังเป็นเชอรี่อายอยู่เลยเดี๋ยวจะต้องทำการผ่าตัดแล้วนะคะ จะเอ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 
พูดจริงๆนะบีบลมเข้าจมูก
เย้ กรงนี้แม่ปุ๋ยซื้อ จำไม่ได้ราคาเท่าไหร่นะคะประมาณ 2,000 กว่ามั้งเกือบ 3,000 นี่แหละค่ะ
ซีซีเล่น
ให้เขามาส่งที่บ้านนะคะก็คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับกรงเลี้ยงน้องหมาของแม่ปุ๋ยนะ
ไม่ยอมลุกเลยนะ
โอเค
บาย
แม่ปุ๋ยก็จะข้างนอกนะคะส่วนมากก็จะปล่อยให้ซีซี่เลมอนเล่นสนามข้างนอกนะคะ
โอ้ยหนูเอ๋ยหนูไม่ยอมนี่หนูไม่ยอมลุก
ช่วงกลางวันก็จะปล่อยปีกระต่ายเลย มีสนามกว้างขวางมากให้เล่นข้างนอกตรงนี้ส่วนกลางคืนถึงจะพาเข้านอนในบ้านนะคะเพราะว่าป้องกันยุงอะไรด้วยค่ะก็เลยต้องนอนในบ้าน
แต่ว่าซีซี่น่าจะดื่มน้ำไปแล้วเพราะซีซี่มันไม่ดื่มน้ำ
น่าจะใช่ซีซี่เลมอน bye bye กันแล้ว bye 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 bye